สวัสดีครับ เราก็มาพบกับดูดวงธรรมบารมีนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับนะ เราก็มาเข้าสู่การดูดวงของชาวราศีแรกกันเลยก็คือชาวราศีเมษของท่านที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูนะครับว่าชาวราศีเมษนะครับ ดวงการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ และสุขภาพของท่านในเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง แอดมินขอให้ชาวราศีเมษสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก 30 วินาทีนะครับ เราก็มาเข้าสู่การดูไพ่นะครับ ประจำเดือนมิถุนายนของชาวราศีเมษกันนะครับ ก่อนที่แอดมินจะเปิดไพ่นะครับ ก็ขออวยพรสำหรับชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ท่านจงสำเร็จสมดังปรารถนาทุกๆประการนะครับ ขอให้โชคดีครับผม เรามาดูไพ่ใบแรกกัน สถานการณ์ในเดือนนี้ของท่านเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ในเดือนนี้นะครับ ไพ่10ไม้เท้านะครับ เดือนนี้งานค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากนะ ปัญหาต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะรุมเร้าท่านในเดือนนี้ งานต่างๆประเดประดังเข้ามานะครับ ภาระหลายๆเรื่องนะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้สังเกตตัวเองนะครับท่านจะรับภาระหนักมากในเรื่องของงานนะ เหมือนมีปัญหาอะไรเนี่ยตัวคุณนะครับ จะมีนิสัยอย่างหนึ่งของคนที่ได้ไพ่10ไม้เท้าเนี่ย จะไม่ค่อยไปพูดหรือแบ่งเบาปัญหาต่างๆแม้กระทั่งเรื่องงานเนี่ย คุณจะเอาปัญหาต่างๆนะครับ มาไว้ที่ตัวคุณคนเดียว และคุณจะแก้ปัญหาด้วยตัวคุณคนเดียวนะ เหมือนคุณนะไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยไว้ใจเพื่อน หรือไว้ใจคนรอบข้างแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะครับ คุณเชื่อมั่นว่า งานทุกอย่างเนี่ย มันต้องผ่านคุณนะมันถึงจะโอเค มันถึงจะดีนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าคุณเลยรับปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนานามาไว้ที่ตัวคนเดียวหมด เหมือนคุณแบกมันไว้นะครับ แบกมันไว้ ระมัดระวังนะครับในเดือนนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายการเจ็บไข้ไม่สบายนะครับนะ การเจ็บไข้แบบเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะล้มหนอนมอนเสือได้นะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีๆของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับนะ เรื่องงานถ้าท่านสามารถไว้ใจใครได้ เชื่อใจใครได้ก็ให้เขาคนนั้นน่ะเข้ามา แบบว่าแบ่งเบาภาระต่างๆให้เขาคนนั้นน่ะ ให้มาช่วยดูแลท่านด้วยนะครับ ในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องงานอย่าแบกไว้คนเดียวไม่งั้นน่ะ ตัวท่านจะเจ็บไข้ไม่สบายได้นะครับ ตรงนี้ ใบที่2เนี่ย ไพ่5ดาบนะครับ เรื่องงานอีกงานเรื่อง5ดาบเนี่ยส่งผลจากใบแรกเลยนะครับมันเกิดเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกันนะครับการพูดกันไม่รู้เรื่องนะเขาเรียกมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับเคลียร์ก็ไม่ลงตัวได้กว่าแบบสมมติว่าคุณมีความคิดไปอีกอย่างหนึ่งเพื่อนคุณเนี่ยก็จะมีความคิดไปอีกอย่างหนึ่งเพื่อนร่วมงานจะมีความคิดไปอีกแนวทางนึงเลยเขาเรียกว่ามันคุยกันต่างคนนะต่างเอาทิฏฐินะครับต่างเอา ทิฏฐิต่างเอาความรู้ความสามารถความเชื่อมั่นตรงเองเป็นหลักนะครับสุดท้ายเนี่ยเดือนนี้มันจะจูนไม่ค่อยติดนะเรื่องงานแอดมินมองว่าในเดือนนี้นะครับถามว่า ปัญหาเรื่องงานของท่านที่มันมีเข้ามาในเดือนนี้ตัวคุณจะสามารถเคลียร์ได้ไหมผ่านได้ไหมคุณทำได้นะครับแต่เดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยและ เพื่อนร่วมงานของคุณก็ดีหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณก็ดีเนี่ยไพ่มันออกมาแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือแก่คุณเท่าไหร่นะครับนะเดือนนี้คุณต้องเหนื่อยหนักหน่อยนะครับและควรทำอย่างไรนะตอนนี้ ก็ คำเดียวคือใจเย็นๆนะครับนะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วเป็นไปได้เนี่ยคืออยากจะให้รับฟังทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตัวคุณก็ดี เพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาพยายามพูดคุยกันนะครับนะอย่าเอาทิฐิเอามานะตัวเองเป็นหลักนะครับไม่งั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันพังลงหมดได้เดือนนี้นะ ใบที่3เรื่องการเงิน Three of Pentacles การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับก็ถือว่าการเงินยังไม่ได้มีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไรมากนะครับการเงินยังมีกินมีใช้นะครับเขาเรียกว่าการเงินของคุณยังมีความคล่องตัวอยู่ในเดือนนี้แต่ว่านะครับปัญหาภาระค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันก็จะถือว่ายังมีเข้ามาเรื่อยๆแต่เดือนนี้ของชาวราศีเมษอ่ะเอาเรียกว่ากระเป๋าคุณน่ะเงินที่เข้ามาหาคุณมันไม่ขาดมือนะครับมันมีเงินเข้ามาแต่เงินถึงแม้มันจะเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายมันออกไปเข้ามาแล้วต้องจ่ายมันออกไปจริงไหมเดือนนี้พยายามสังเกตตัวเองนะเขาเรียกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่ว่าเงินไม่ขาดเงินมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าค่าใช้จ่ายปัญหานู่นนี่นั่นไม่ว่าบางคนมีหนี้มีสินต้องใช้ต้องไปชำระค่าหนี้ใช่ป่ะเป็นหนี้เป็นสินต้องไปชำระค่าหนี้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องครอบครัวค่าใช้จ่ายคุณเยอะนะครับแต่ว่าการเงินของคุณมันยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะในเดือนนี้แต่ว่าอาจจะว่าบางคนอยากจะวางแผนการเก็บเงินว่าจะเก็บได้ไหมเดือนนี้ก็ยังไม่สามารถที่แบบจะเก็บได้ให้มัน ตรงตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะครับนะค่อนข้างที่จะแบบมีค่าใช้จ่ายภาระเยอะในเดือนนี้นะแต่ว่าเดือนนี้แอดมินก็อยากจะให้ชาวราศีเมษนะครับวางแผนเรื่องการเงินไปก่อนถ้าเดือนนี้มันยังไม่สามารถเก็บได้ลองวางแผนไปสู่เดือนหน้าสิเดือนหน้านี้ การเงินคุณอาจจะดีกว่าเดือนนี้ก็ได้นะครับนะ ตรงนี้ The Star ไพ่แห่งดวงดาวนะครับนะเนี่ยไพ่แห่งดวงดาวตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นหญิงสาวอยู่ใน แม่น้ำเนอะแล้วก็มองไปบนดวงดาวนะครับ เรื่องการงานของคุณนะครับแอดมินบอกเลยว่าตัวของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับตัวคุณค่อนข้างจะโดดเด่นนะโดดเด่นมากในการทำงานในการ control การควบคุมงานการบังคับบัญชาต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าคุณโดดเด่นมากเลยล่ะแต่ปัญหาคือว่า เพื่อนร่วมงานก็ดีหรือผู้ใต้บังคับบัญชาในเดือนนี้มักจะไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือแก่คุณเท่าไหร่ทำให้ปัญหาต่างๆมันมาตกที่คุณคนเดียวนะครับสังเกตตัวเองนะชาวราศีเมษเดือนมิถุนายนนี้ ปัญหาต่างๆอ่ะมันจะมาตกอยู่ที่คุณคนเดียวคุณจะเหนื่อยนะครับนะแล้วคุณเป็นคนอย่างหนึ่งด้วยแบบเอ้ยในเมื่อคุณไม่ทำเดี๋ยวผมทำเองก็ได้เดี๋ยวเราทำเองก็ได้เดี๋ยวเราจัดการเองเราเคลียร์เองคุณเป็นคนแบบไม่ง้อคนน่ะในเมื่อมึงไม่ทำเดี๋ยวกูทำเองแบบนี้แหละแล้วคุณก็จะเอาปัญหาต่างๆอ่ะเอาเรื่องงานต่างๆมาเคลียร์มาอะไรมาหักโหมมาทุ่มเทแต่ถามว่า ไพ่ The Star เนี่ยงานที่มันหมักหมมที่คุณมีปัญหาอยู่สำเร็จไหมสำเร็จแต่เดือนนี้คุณโคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยโคตรๆนะครับนะเดือนนี้ยังไงขอให้คุณรักษาสุขภาพด้วยนะแต่งานที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยเวลาคุณไปเสนอเขาเนี่ยเข้าใจป่ะมันจะมีแบบนี้นะเวลางานที่คุณทำมาได้เนี่ยไปเสนอเขาเนี่ยไอคนที่ไม่ได้มีผลงานอะไรเลยนะไอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณอะไรก็แล้วแต่ เสนอหน้ามาด้วยไงเสนอหน้าเสลอมาด้วยเนี่ยฉันก็ มีส่วนร่วมนะนู่นนี่นั่นจะเอาหน้าเอาตาไปกับคุณด้วยนะครับนะมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า คนรอบข้างช่วงนี้ทำไมมันเอาเปรียบเราเหลือเกินสังเกตตัวเองเฮ้ยคนรอบข้างทำไมมันเอาเปรียบเหลือเกินวะงานเราก็ทำอยู่เกือบจะคนโตคนเดียวนะ คุณก็แทบจะไม่ให้ความร่วมมือแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพองานมาสำเร็จเราเอางานไปเสนออะไรเนี่ยดันจะมาเสนอหน้าว่ามีส่วนร่วมในงานดันจะมาเอาความดีความชอบไปจากเราด้วยเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆนะเดี๋ยวคุณจะได้รู้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับนะเนี่ยก็อดทนนิดนึง The Empress ไพ่ของ จักรพรรดินี มาดูตรงนี้นะครับไพ่พระจักรพรรดินีเรามาพูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะเราเปิดมาแต่4ใบเนี่ยมีเรื่องงานเครียดๆเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างในเดือนนี้นะครับชาวราศีเมษถือว่าความรัก ความสัมพันธ์เรื่องคู่ครองของคนที่มีคู่เนี่ยก็ถือว่าความรักยังมีความเหนียวแน่นนะครับยังมีความกลมกลืนกันดีนะครับเขาเรียกความรักมีความสามัคคี คุณดีอย่างชาวราศีเมษในเดือนนี้เวลาคุณมีปัญหาอะไรเรื่องเครียดๆอะไรเนี่ย แฟนของคุณภรรยาคุณสามีคุณจะเข้าใจคุณนะคุณสามารถไปพูดไประบายไปเล่าให้เขาฟังได้เขาก็จะรับฟังและเข้าใจคุณมากเลยตรงนี้ ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับนะยังเป็นคนโสดอยู่ในเดือนนี้ก็ มีเกณฑ์จะพบคนที่ถูกใจนะครับจะมีเข้ามาถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยได้ไพ่ The Empress เนี่ยไพ่จักรพรรดินีนะครับตัวคุณมีโอกาสจะเจอนะครับผู้หญิงที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่าคุณมีฐานะทางการเงินดีกว่าคุณและก็เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเขาดีกว่าคุณหมดเลยเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ลองสังเกตตัวเองนะครับนะจะมีความรักเข้ามาส่วนตัวคุณที่ยังโสดอยู่นะครับก็ ลองเตรียมกายเตรียมใจเปิดใจนะครับแล้วก็ รอว่าเนี่ยความรักที่ดีจะมีเข้ามาในเดือนนี้นะลองเปิดใจอย่าไปคิดว่าเราสู้เขาไม่ได้เราฐานะเราไม่ดีเท่าเขาอะไรนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปคิดนะครับนะทำใจให้สบายแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับอย่าปล่อยให้ โอกาสดีๆในเรื่องของความรักเนี่ยเข้ามาแล้วมันผ่านไปถ้ามีโอกาสลองเปิดใจลองศึกษานิสัยใจคอดูถ้ามันเข้ากันได้นะครับนะมันจะไหลลื่นไปเลยนะครับตรงนี้นะแอดมินก็พูดไปนะครับทั้ง คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ The Magician นะ เดือนนี้ The Magician นะครับไพ่จอมเวทสำหรับบางคนนะครับนะที่ มีหลายท่านแหละรู้สึกว่าเริ่มเบื่องานจากที่เก่าแล้วนะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง The Magician เนี่ยเรียกไพ่แห่งการสร้างสรรค์ไพ่นักเวทเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเป็นคนทำงานเรียกว่าคุณเป็นคนที่สามารถรังสรรค์งานมาได้ใหม่ๆนะครับสามารถคิดค้น นู่นนี่นั่นขึ้นมาสมมติถ้าบอกว่าเป็น คุณทำมีกิจการเป็นเจ้าของกิจการร้านเสื้อสมมตินะคุณก็จะสามารถออกแบรนด์ใหม่ๆขึ้นมานะครับนะทำสินค้าตัวนู้นตัวนี้ขึ้นมาให้แบบว่าพัฒนาต่อยอดไปได้ส่วนของท่านบางคนเนี่ยที่ทำงานประจำอยู่นะครับอันนี้แอดมินพูดที่หนึ่งนะ ทำงานประจำแล้วรู้สึกว่าเบื่องานอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นโอกาสนะ แต่แอดมินจะบอกเสมอว่าเวลาคุณจะไปเปลี่ยนงานใหม่อย่าเพิ่งลาออกจากที่เก่านะครับนะสำหรับคนที่เบื่องานลองเปิดใจแล้วไปสมัครงานที่ใหม่ดูแล้วลองดูว่า ในเดือนมิถุนายนนี้ไปสมัครทิ้งไว้ก่อนถ้ามีเรียกไปสัมภาษณ์นะครับสวัสดิการด้านการเงินดีนะครับ เงินเดือนดี โบนัสดีแล้วก็มีวันหยุดมีท่องเที่ยวอะไรดีแล้วคุณประเมินแล้วว่ามันดีกับมันที่ทำงานใหม่เนี่ยมันดีกับที่เก่าเนี่ยคุณค่อย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปลองดูนะครับมีโอกาสจะได้งานใหม่ส่วนคนที่ตกงานอยู่ในเดือนนี้ก็มีโอกาสจะได้งานนะครับลองไปสมัครงานแล้วลองสัมภาษณ์ดูนะครับอาจจะมีการเรียกตัวเร็วนี้นะตรงนี้ The Love มา ไพ่แห่งความรักเห็นไหมเดือนนี้นะครับแอดมินบอกแล้วว่านะครับคนโสดก็จะมีคู่ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับความรักก็ยังเหนียวแน่นดี ภรรยาคุณสามีคุณนะครับก็มีความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจคุณดีนะครับรู้ว่างานคุณหนักงานคุณเหน็ดเหนื่อยงาน หลายๆสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดังที่ใจคุณคิดนะครับนะเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานลูกน้องก็ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่แต่ความรักคุณเนี่ยนะครับคุณมีคู่ที่ดีคนรักคุณคอยเอาใจใส่คอยห่วงใยคุณดีนะครับนะส่วนคนโสดเดือนนี้ความรักเข้ามาและความรักครั้งนี้นะครับถือเป็นรักแท้ด้วยนะครับนะอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยอย่าปล่อยให้โอกาสนี้มันผ่านพ้นตัวคุณไปนะครับนะมีโอกาสความรักเข้ามาเปิดนะเปิดใจพร้อมใจที่จะศึกษาดูกันว่าคุณทั้งคุณและเขาเนี่ย จะไปกันได้ไหมแต่โอกาสตรงนี้ที่จะไปกันได้นะครับสามารถคบมาได้ยืดยาวจนถึงขั้นที่ วางอนาคตด้วยกันแอดมินมองให้ 80% ขึ้นเลยนะตรงนี้เปิดใจนะครับนะชาวราศีเมษอย่าหดหู่อย่าเหงาหงอยอย่าเศร้าใจนะในอดีตที่ผ่านมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ Page of Cup มาดู Page of Cup ไพ่ เด็กถือถ้วยนะเด็กถือถ้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับตรงนี้ก็เกี่ยวกับที่ทำงานนะครับในเดือนนี้ก็นะอย่างที่บอกนะครับว่ามีอะไรกับเพื่อนร่วมงานนะครับกับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับลองเปิดใจคุยกันปัญหาต่างๆนะครับการไม่เข้าใจกันหรือว่า อารมณ์ที่มันคลุมเครือเนี่ยเปิดใจเคลียร์เปิดใจพูดคุยนะครับแล้ว หลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีตัวคุณก็จะสบายใจขึ้นจากนี้ด้วยนะตรงนี้ คือคุณต้องเปิดใจคุยอย่าเอาทิฏฐินะครับตัวคุณก็มีทิฏฐิตัว คนรอบข้างคุณเขาก็มีทิฏฐิเพื่อร่วมงานคุณเนี่ยบางทีเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิต่างมีอัตตาเนี่ย มันคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไปก็มีปากมีเสียงกันด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายก็ มันถึงขั้นแตกหักอ่ะมันก็ไม่มีอะไรดีใช่ไหมการงานก็ไม่ได้เดินการงานก็เสียฮะการงานก็เสียสุดท้ายก็มิตรภาพเพื่อนฝูงเสียไปอีกนะครับนะยังไงถ้ามีอะไรในเดือนนี้เปิดหันหน้าพูดคุยกันเปิดใจถ้าเราผิดเราขอโทษพูดกันให้ดีที่สุดนะครับนะแล้วปัญหาต่างๆในเดือนนี้มันจะเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องงาน8ถ้วยเนี่ยเห็นไหมคุณเกิดความเบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายเซ็งกับชีวิตประจำวันที่คุณต้องเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสังคมอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณอยากจะหันหน้าหนีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง8ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกเลย คุณอยากจะไปปฏิบัติธรรมบ้างไปท่องเที่ยวไปไหนที่มันไกลๆผู้คนอยากจะปลีกวิเวกเนี่ยช่วงนี้มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกในใจของตัวคุณเองเลยนะครับชาวราศีเมษนะตอนนี้ ถ้าคุณมีเวลานะครับก็ลองเอา หาเวลาลองไปปฏิบัติธรรมดูได้นะหรือไม่ต้องปฏิบัติธรรมก็ได้เดี๋ยวจะบอกว่าแอดมินเวลาพูดอะไรก็ต้องปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเอาหาเวลาพักผ่อนไปอยู่กับธรรมชาติหรือหาเวลาอยู่คนเดียวก็ได้นะครับคิด ไตร่ตรองสิ่งที่มันผ่านมานะครับเผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นตรงนี้นะลองหาเวลาอยู่คนเดียวก็ได้หรือไปทะเลไปไหนก็ได้ที่ว่าเราสบายใจอ่ะถ้าเราสบายใจความคิดความอ่านเนี่ยมันจะปลอดโปร่งขึ้นนะครับแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ก็ดีเหมือนกันนะตรงนี้ เรามาดูสรุปใบสุดท้ายกันนะครับ ใบสุดท้าย มาสรุปดีหน่อยนะครับ King of Cup ไพ่พระราชาถือถ้วยนะปัญหานะครับที่คุณกำลังเผชิญอยู่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานนะครับปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจเรื่องเพื่อนเรื่องผู้บังคับบัญชาสุดท้ายปัญหาต่างๆนะครับมันจะเคลียร์ไปได้นะเนี่ยพระราชาถือถ้วย King of Cup เนี่ยปัญหามันจะเคลียร์ไปได้มันจะคลี่คลายนะครับด้วยตัวคุณเองมีการพูดคุยการปรับความเข้าใจกันแล้วมันจะไปได้ดีในเดือนนี้ส่วนความรักความสัมพันธ์เดือนนี้แอดมินก็ไม่ต้องย้ำมากนะครับนะก็สำหรับคนโสดเดือนนี้คุณจะได้คู่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนะจะมีเพื่อนต่างเพศเข้ามาให้คุณศึกษานิสัยใจคอและเป็นคนที่มี ฐานะทางสังคมไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและครอบครัวเขาเนี่ย สูงกว่าคุณนะลองเปิดใจดูนะครับนะลองเปิดใจอย่าไปคิดว่าเรามีอดีตที่เจ็บปวดนะครับเราเคยอกหักเคยรักคุดมาเราจะไม่รักใครแล้วไม่เอานะไม่เอา คิดอะไรก็แล้วแต่ขอให้คิดในแง่บวกนะครับอย่าคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบนะเปิดรับพลังงานดีๆและคนดีและพลังงานดีๆเนี่ยจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาคุณนะครับทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะแอดมินก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นคำทำนายนะครับของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับก่อนจบนะ แอดมินก็ขออวยพรนะครับขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับได้โปรดดลบันดาลและอวยพรให้แก่ชาวราศีเมษนะครับจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ชาวราศีเมษจงสำเร็จสมดังปรารถนาทุกๆประการทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ